โอ้ยออกมาจากบ้านตั้งไกลเลยมาหาของหน่อยดีกว่า โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหฐานไม่ต้องการเลย โอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ลงมอดเลยนะเนี่ย เอ็กซเรย์เหรอ ไหนไหนลองดูที่ว่ามันจะมีอะไรไหม โอ้โห น่าจะมีของดีนะเนี่ย โอเค เจอเหล็กแล้วเรา โอ้โห ดีจริงๆเลย สุดยอด โอเคนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมมาครับ วันนี้ผมจะมาสอน การเอ็กซเรย์หาของนะครับ โดยที่ไม่ใช้มอดเลยก็คือ แต่จะมาใช้แอปอันนี้แทนนะครับ มันชื่อว่าทูอะไรไม่รู้ครับ ทูอะไรแล้ววะ ไม่ต้องอะไรหรอกกูไม่รู้ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนโหลดท้ายคลิปเลยนะครับ ก็โหลดหาโหลดได้ตาม Play Store นะครับ โอเค ก็วิธีการใช้ก็คือมันจะมีเนี่ยตัว M อยู่ข้างๆเนี่ย หรือถ้าใครไม่มีก็กด ตรงที่ดูของเนี่ย เดี๋ยว นี่ครับ พอกดมาที่ดูของจะไม่มีอะไรมาก็มันจะมีที่ตั้งค่าอยู่ครับ เนี่ย ที่มันเป็นรูปเครื่องมือ ที่มันเป็นรูปเครื่องมือครับ โอเค แล้วนี่ครับ มันจะเป็นรูปดาบเสียบกับ pickaxe อยู่นะครับ ให้คุณทำการกดเข้าไปเลย จากนั้นก็กดตรงที่ดาบเสียบ pickaxe อีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ แล้วก็จะมาสอนตั้งค่าเลยครับ อันนี้นะครับคือ Survival กับ Creative คือ เอาชีวิตรอดกับสร้างสรรค์นะครับ อันต่อมาก็ไม่รู้ครับ ตรงนี้บินนะครับ บิน แล้วก็นี้คือลอย ไม่สามารถทำลาย ไม่สามารถทุบเราได้ครับ แล้วก็นี่คือฆ่าตัวตายอะไร ก็มาหาดูกันได้ครับ แต่ผมจะมาสอนมอดเอ็กซเรย์ก็พอคุณเข้ามาก็เลื่อนลงมาครับ ก็มันจะตั้งค่ามาให้เทียมนี้นะครับ ก็ให้คุณทำการกดอันที่สองนี้ครับ ที่ผมกดรัวๆครับ โอเค พอเปิดปุ๊บ ออกมานะครับ ก็ คุณจะเห็นลูกศรชี้ใช่ไหมครับ ผมจะทำลูกศรชี้ไว้ให้ ก็คือว่าตรงนี้เลยครับ พอคุณทำการกดปุ๊บ นี่ครับ ดูแร่ครับ ถ้าคุณบอกว่า เอ้ย มันจะเป็นจริงหรือเปล่า มีแร่จริงหรือเปล่า ลองไปดูกัน มีแร่จริงหรือเปล่า โอ้ได้ครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดู นี่ครับตาล มีจริงครับ มันไม่ได้โกหก ก็สำหรับใครที่รู้แล้วก็ต้องขอไปนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ ดูไปนะครับ ส่วนก็มีแผนที่ด้วยนะครับ แผนที่ ก็ให้คุณทำการกดเข้าไปเหมือนเดิม ก็กดอันที่3นะครับ นี่ครับ อันที่3ปิด นี่ครับแผนที่ เราจะรู้หมดเลยว่าใครอะไรอยู่ตรงไหน ที่ 12 นาฬิกามี skeleton อยู่กับซอมบี้ไม่ใช่เลยสัตว์ นั่นครับซอมบี้ ก็มีจริงนะครับ ก็เราสามารถดูเลือดได้ด้วย มันตั้งค่ามาให้แล้วนะครับ นี่ครับเลือดมัน ตอนนี้เลือดมันเหลือ 11เราทุบมันทีนึงเลือดมันเหลือ ฟาดกับ pickaxe เลือดเหลือ 6เหลือ 1ชกตายโอเค ก็ ตอนนี้ซอมบี้กำลังถือดาบมาที่ 12นาฬิกา30 50นาทีตายไอ้สัตว์เอ้ย ก็ไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลย นะครับ ก็มาก็ให้เข้ามาที่ Play Store นะครับก็ให้คุณทำการเขียนว่า Toolbox นะครับ โอเค TOOL นะครับ แล้วก็ To นี่ครับ 2BOX นะครับ นี่ครับ T-Box Two Block for Minecraft PE นะครับ ให้คุณทำการกดอันแรกนะครับ ไม่มี 0.15 จุดอะไรและทั้งสิ้นครับ นี่ครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้ก็ให้คุณทำการกดดาวน์โหลด แล้วก็ทำการกดเปิดเข้าไปเลยครับ โอเคนะครับก็ อ้าวเฮ้ย อ้าว กูตายได้ไง What the fuck เฮ้ยไม่เป็นไร โอเคนะครับสำหรับ ครั้งนี้ก็มาสอนกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด แชร์แล้วก็สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับ สวัสดีครับ